แต่ถ้าเกิดใครทำถูกกฎนะคะสั่นสะเทือนได้นะคะถูกช่องนะคะคุณก็ได้รับของช่องนั้นไปก็นะคะช่องความถี่ของการสั่นสะเทือนมันถูกจัดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะโลกนี้เหมือนแพ็กเกจสำเร็จรูปยิ่งกว่านะคะมาเขาเรียกว่ามาม่าอีกนะเพราะอะไรมาม่าคุณจะต้องเอาไปต้มนะคะแต่แต่ในเรื่องราวของเกมจักรวาลเนี่ยคุณแค่สั่นสะเทือนถูกช่องนะคะมันถูกล็อกไว้เรียบร้อยแล้วว่าคลื่นพลังงานของกี่เฮิร์ตซ์กี่เฮิร์ตซ์กี่เฮิร์ตซ์และความถี่ของความสมหวังของคุณจะต้องนะคะสั่นสะเทือนนะคะอยู่ในเฮิร์ตซ์ที่เท่าไหร่ถ้าเกิดสั่นสะเทือนตรงปุ๊บได้รับปั๊บเลย <laughs> นี่คือนะคะเราพูดกันนะคะพูดกันให้เห็นให้เห็นภาพเพื่อที่คุณจะขับเคลื่อนนะคะพลังงานความรู้สึกของคุณได้นะคะไปในทิศทางที่ไม่ต้านไม่ฝืนนะคะทำความเข้าใจอย่างง่ายๆที่ไม่ต้องสับสนและวุ่นวายโอเคไหม